ัสบายดีพี่น้องวันนี้แม่มอเดินทางแต่เอ้ยเดินทางไปไใสเสื้อครับครับเก่าพี่น้องแต่ว่าผมได้เอารูปไปน้ำเมือนไปไกลแม่มอเดินทางไปบุญจำพอดพี่น้องอาหารหมอห่อสบายเป็นไรพี่น้องชอคมือเแม่หมอเป็นคือว่าอุดไปเรื่อยว่าคือว่าคือสีเขียวแบบคือว่าแงกระหนักหนาแต่เดินทางซ้วันนี้พี่น้องตัดสินใจเดินทางวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์เดือนเดือนยังเดือนสาม ออกไหมหาคำพี่น้องลูกพ่อลูกโท่มากระทงยู่ดอกคนไาจะเข้ามากก็นอกว่าไปสะก้อนประมาณช่วงเที่ยงกับมาหทอดดอกว่าไปปวดสุาพาพ่ตงสะก้อนเฮ้ยากรับการที่น้องทางกะใกล้ไกลโตัไมีชิไกล้ทางกับทางหย่างแนี่ของขาบุญจะก้อนนะว่าทางกับคนกระดานแปลงอยู่หักยังกันทางแดงติ้ามกัน แต่โมแกนนี่เนาะโมไปหอดดอกแต่โมแวลเนี่ยดอกไรเนาะดอกดีไหมก็ใส่เลยพเดี๋ยวเราบปกกุอ่ะหนึ่งนะเพราะว่าชุกก่อนพวยยาวเข้าทางในโอ้ยมาหอดเฮือนนาเศรษฐีเลยพี่น้องเฮ้ยสร้างตึกลังหาประบาดโอ้ยยามใดดีจีใดตื่นเต้นเลยเนื้อหนึ่งก้าวเลยพี่น้องนี่แหละเขาบอกคนรวยเกิดอยู่ใช้กันรวยลงไว้บนแมมโม หอดเลยี่น้องหอดเลยเดี๋ยวอนันท์หมอกไ็ไรแบ่นี้ชใท่ออ <c oughs> ่ะปาน บิงบ้งนาำแก้วปล<บ>านาจา ออกมาจากคลินิกแไงพี่น้องเดี๋ยวก็มาต่อยาให้แม่ใหญ่แก่โตก็ว่าคือเราออกจากคลินิกฐานโมแก่แล้วมาต่อคลินิกฐานโมแว่เพราะว่าแม่ใหญ่มากมันเควรเอายา

อได้อยู t <t ่อันยานะพี่น้องเออไปแล้วไปเอาใบอีกไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าใบอีกไปให้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าได้อยู่แม่หมอกอยฮงดีแล้วจสิบ่ได้ดกหมากพี่น้องยาแม่แก่พี่น้องแต่วาันแม่หมอมาเอาให้แม่ของแม่แก้วนี่บ่ได้นะพี่น้องมากเพิ่นว่าเป็นยังคือบ่เอายาเมก่มาต่อเพิ่นว่า เออขนมกับบจักเออขนมกับเลตอขึ้นอืมกันแน่นเลนี่จะไปเอาแม่ตู้มาใหม่ผลหวามาใหม่จางมากวดขึ้นจยางเอายามากินกับพได้พี่น้องมาหันเฮงงามคนเออเอื้อกี่ต้มมาตามทางแม่ยังเป็นยังไอ้หมอก่ะเมาเยงเมาหลดเมาค่ะนะเมาหลดพี่น้องมากาหาแสนพี่น้องมา嘎 แส่นใส่น้ำมัน,ใ,น,นให้เพื่อนน่ะชงแส่นให้เพื่อนน่ะซ้ำแส่นมากระช่วงนะคะอันนี้ก็ดีเลยพี่น้องบริษัทมาอีกเพราะม่นช่วงน,นี้ก็คือแม่แก้วกับเมื่อยพี่น้องเมื่อยไปหาบ้านนี่ก็บอกก่อได้ไปเดี๋ยวคิดคือกันพี่น้องเอ้ยแม่กับบริษัทคยถ่ายลงพิพากษากันได้กับขอภัยเลยพี่น้องเดิมได้ยังพ่ะได้เข้า แม่ผสมหมกุ้งเหล้วกองกินแบบนี้ะนะเรส็ไปกินอย่างพี่เทา,าขี้นเข่าขเจ้าคือนึ่งก,กนเพินคน่นหู้เขา่าห้อันพอหุ้เข่าห้ก็เลยกินขนขนมผสมหมากุ้เหลีนนยวกข้าวเจ้าข,ข้าวเจี๋ไสไไส่สไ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 ไปไสไสไพไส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 ไไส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 สไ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  ตวเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยังพี่น้องเพิ่นว่าทานมอเพิ่นงนบ่แมแต่จนงจอของเนจอนี้ก็ได้เอ็กกว่าบมียังพี่นเนาปกติเบิดน่อาจสเป็นน้ําเจ้าวิเียนันว่านว่าอันลําสนมันติง่นว่าใลําสมันติงมากไกลังก็ดีเนว่าตับก็ดี แตกามูลูกก็ดีนะเออป็นว่าเออบ่มีน้งแต่เป็นว่าช่วงนี้นะขาอก้อนใบเรียกนักเ่อนว่าเอ,อ้ามอกจะชับงามพี่น้องลนะง,งกินเขาก่อนพี่น้องเลยกําลังเดินทางกลับเมืองพี่น้องออกมาจากตรุงเมืองไปเลย ทางเส้นเก่าพี่น้องเลยไปกันที่ว่าชักลับเส้นบ้านหัวทรายขัดทางมันก็อยากยกปันไดข้างหิลายก็เลยกลับเส้นเก่าพี่น้องเลยใกล้กระยามั่นหลังคาทางใคแนอยู่เวตลาดก็พี่น้องลงหอตลาดแล้วหลักร่วงไปเวบึงจะมีน้ำกินกับพระเจ้าพี่น้อง ยังหลดอยู่บุญญาก่อนแล้วเจ้าเดี๋ยวจะไล่ส่งทุกคนไปนะเออกันมาแต่าหมอ ờ giá trị là Ads deposit Chào Jungee I wis giá 20 rup đề avez nam cái $5 giờ. là đi. rồi, t drained tiêu là có ở ngôi nhà. Thì prisonersard vô nhang ngay ra jewel bốn môn up นี่นะในภาคอันรักช้ำ15ม,มาอันรักอันตลาดดงมานี่นะนเนนนะจ้าเจ้าโดยโดยเดี๋ยวสิผ้าอายุสะเจ้าเจ้าเราเสียเอาวอดเดียวนนิจะไปจับคือแทบบวบง้อเดียวกินนะใน,นโอ้มันบ่ขขาวแล้วบ่ผพลมัน เด้นนะเอาหินนะเอาหินผลจะเสียผ้าหน่อยก้าวข้าจะเสียผ้าหน่อยอ่ะออไม่ฉากคืองามแท้เท่านี่นี่ฉากยังผ่างามงามแทนนี่ไม่ยุ่งไม่มุ่งมุนงเอาเอาเสียตัวใด มีตะมกหอยนะปลด้วยปลาดวเกานมีหอยเหลือไม่แต่หานปลามีแต่อหอยเหลือก็คงเขาได้จานในคนามนะเอาให้ได้าจานหนึ่งาพุ้ยาน

เออหาลงคนลุกมีแต่ฮันป่าหันดงตักบัวหัวหอมกล้วยปิงซาลีดดยยตี้ง่ โลนั่นยวมันมีน้ำมันก็เลยเลยเอาหนึ่เลนหนึ่งำเล่สิบพันบ่บรุดบรุโอ้ยลายอันพูดจาชิคกินบอน้ำตาลเอาเนาะเออเอาจุกเดียวเลยลูกเอาได้ไหมจะนอนอไลืมีกหาเจ้าเจ้าจะให้แน่ช่อเยืมเน้ ออกดอกแล้ออกดอกอีกเลยอะไรแป๊ดล้วอ่ะบ่พ่อบ่พี่พี่ในทงคนนี้มีหาพันตัวไข่เลือเสือเจ้าก็มาตื่มเลยที่เลยนี่นะนี่มี่พอ เป็นมากันได้บ่เลยบ่ให้คนกินพี่ตัวหอยได้แถวพี่ไดหอยนี่ะไรบ่อยน้นอนก็มีอยู่อูดผู้ใด้ทำหาเต่าว่าจะได้เต่าหนึ่งดี่งพี่น้องเต่าก็พวกเต่าลังใหญ่เต่าลังแข็งยี่เลยโตทะเลเต่าใหญ่เนี่ยเต่าใหญ่เต่านึ่งแต่เอาข้าวป่อยผู้เข้าวัน น่เเขาก็เอาเ่เนว่ะคเพ้นเห็นอะไนะมีคนจะได้เต้าอยู่นะว่าแม่จะเนเลยโทรบอกห้เยิด่โไในนี่นีเามีเงินเขากับอาไปไ้หน่งแปดเนก็รู้่เโทรบอกเขาเลคระบอกเขา่าให้ขามาจุดปลาด้ไดบอกเขา าจะไปบนที ừ, à, ่ไหนนู้นนียเรต้อน้ยับเหาแสนน้อยมี่จะบอนเร้าตัวท้าน้อยหแสนบอเมื่อจังโทรห้าเขาตี่ะเบอร์เขาก็ใบเชียน้อยู่ปุมเบอร์เขาก็ปเดี๋ยวเราไปยังวันนี้กกางจันังหลงกองกมันดแล้วไปไปไปเมื่อเ ไวันไหนเหรอกลับบ้านปะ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 มาฮอนดีกาเมมโม่โพสคลิปด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กับโพสสัมนี่พี่น้องฝากคุณไลค์คุณแชร์คุณติดตามส่งเมมโม่ในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้กอะเป็นหมอพยาบาลความหวานสบายดีพี่น้อง